ฟัง
ซื้ออีซื้อมื้อนึงอะซับเจ้าผมไม่ได้ว่าเออ
ไม่ เออ ตอนเท่าไหร่
เสียวเท่าไหร่น่ะสิได้กันเท่าไหร่
เรียกกันบอก
เขาลูกเขา
เรียกขายสิบแปดสิบเก้าร้อยพันโอ้ขายไม่ได้มันขาดทุน
ให้สิบห้าร้อย
อย่าวางที่ ไปฮอดบ้านตกไปไปฮอดหาร้อยฮอดบ้านพอดีเอาเอาที่
ปัดเลย
อ๋อที่ก็ขายแม่ของอันตัวไปโอ้ยยากเขาหลาย
เออน่ะ
ไม่ ยากยัง
เอาสามร้อย
งอบ่
สิบห้าร้อยสิบห้าร้อยเอา
ขายขายสิบแปดสิบเก้าร้อยเร็ว
ขายบ่ได้บ่ต้องนั่น
สองร้อยไปขายแม่เราไปสองร้อยสองร้อยเอาบ่สองร้อย
เยี่ยง
แปดเป็นเจ็ดร้อย
บ่เสียคือจะ
พันสองพันมันไป
เขาให้ห้าพันอยู่อยู่ตลาดน่ะมันบ่ขาย
พันไปบ่มุม
เท่าไหรให้ให้เท่าไหรก็
พันสอง
ไปไปเลย
ไปพันไปพัน
หูอยากแล้วก็ให้ให้ผู้อยากแล้ว
ปลายพัน
วันวันให้สิบแปดร้อยเต็มหวานเลยพ่อพ่อขาย
ได้ขายมา
หมอจะเอา
เสียวเท่าไหร่
เอาสองร้อยเอา
อีกสองร้อย
เออสองร้อย
เออ
ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็เรียกไป
เจ็ดร้อยขายบ่
บ่บ่ขายขาดทุนบ่บ่ขายบ่ซื้อ